ไร่ละ 60,000
Smart Farmer ได้เลย เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ทันสมัยมีสปริงเกอร์บักใหญ่แล้วก็หัวบักใหญ่แล้วพวกนี้มันน้อยๆมันคือบ่ถอดคุณผู้ชมเบิ่งนี่ตัวนี้หัวบักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
มัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมมาเบิงสวนหอมแดงนะครับของชาวบ้านเพิ่นนะครับอยู่ใกล้ๆกับบ้านสร้างปีนะครับซึ่งผมมาพ้ออุ้ยเป็นทันสมัยแฮงครับคุณผู้ชมเพิ่นใส่ระบบสปริงเกอร์เลยนะครับเดี๋ยวผมสิมาลองคุยกับคุณลุงเจ้าของสวนเพิ่นนะครับว่ามีความเป็นมาจังไดครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงชื่อว่าจังไดครับ
ลุงวินัยกาลเกต
ลุงวินัยกาลเกตอยู่บ้านไหนครับคุณลุง
บ้านสร้างแก้วครับ
บ้านสร้างแก้วนี่ใกล้ๆนี่เนาะ
หมู่ 11
บ้านสร้างแก้วตำบลสร้างปี
ครับ
อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ
แม่นครับ
ครับเว้าผมฟังในความเป็นมาจังไดคือได้ทันสมัยได้มาใส่สปริงเกอร์ในการรดน้ำ
ใส่สายมันบ่
ครับ
แต่สายมันต้องหดสองคน
คันใส่สายต้องหดสองคนเลย
แม่น
จังแล้ว
ครับบาดนี้เลยพัฒนาการแบบใหม่บาดนี้ว่าเขาไปถามเมืองว่าสปริงเกอร์มันสิใช้ได้บ่เลยไปเบิ่ง
ไปถามผู้ใดครับ
ถามร้านเขาส่งวัสดุอุบล
โอ้ครับร้านส่งวัสดุอุบลว่ะ
แม่นบาดก็เลยมาทดสอบเบิ่งเริ่มแรกก็บ่ทันติดหลายเด้
ครับ ครับ
ติดประมาณไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่ง
ว่ามันได้ผล
บาดนี้จักไร่ครับที่ติดอยู่นี่
ตัวนี้มัน 3 ไร่กับตั้งอีก 2 ไร่
3 ไร่ก็เป็น 5 ไร่เนาะติดทั้งเบิดเลยบ่ครับปัจจุบันเนี่ย
ติดหมดเลย
คือสมัยก่อน
ติดหมดสุไร่
ครับสมัยก่อนก่อนที่บ่ทันได้ติดสปริงเกอร์นี่เฮามาหดน้ำทุกมื้อบ่ครับ
ก็เว้นมื้อคือกันครับ
เว้นมื้อก็คือมาใส่สายยางฉีด
ใส่ยางฉีด
บาดนี้มันเมื่อยบ่ครับบาดนี้
เมื่อยมันบ่ไหวเดียบาดผู้เขาไปยืนน่ะนะแนมเบิ่งคือทาง
ครับครับโอ้ยืนจนมันเมื่อย
มันเมื่อยมันโดนเด้
บาดนี้ก็เลยคิดว่าติดสปริงเกอร์ดีกว่า
บาดติดตัวนี้เขาก็ตั้งเวลาใส่เขาสิหด 10 วิ 10 นาทีหรือ 15 นาที
ตามเวลาเลย
ตามเวลาคันพักไงจังซี่มันก็30 นาทีนี่
30 นาทีบ่ครับผมเห็นนั่นน้ำสูบมาแต่หันบ่ครับ
แม่น ครับสูบ
สูบขึ้นมาแต่สร้างแล้วก็มาปล่อยเข้าระบบนี่บ่ครับ
ปล่อยเข้าท่อมา ท่อนิ้วเครื่อง
ครับครับครับ
เขาท่อนิ้วบาดนี้
ครับเอ๊ะเขาใส่งบประมาณโทษเด้อเขาใส่งบประมาณในการสร้างตัวนี้นี่หลายปานใดครับ
ถือไร่ละ 60,000
ประมาณไร่ละ 60,000
ช่วงแรกๆ
แรกๆเริ่มปัจจุบันนี่เด้ครับ
ปัจจุบันนี่มันพวกมันใส่หลายเนาะคนใส่หลายบาท
ครับ
มันก็เลยลดลงมาเนี่ย
โอ้มันราคาถูกลงโอ้มันก็ดีตัวนี้เนาะสมัยแรกๆแพง
เดี๋ยวนี้มันหมดประมาณไร่หนึงก็บ่หมด 20,000 25,000
ครับครับ
ยังครบหมดเนี่ยนะ
ครับครบหมดเลยคือว่ามันสบายเฮาเนาะมันทุ่นแรงเฮาไปได้เนาะเฮาบ่เมื่อย
มันบ่เมื่อย บาดนี้เฮาฮดจังซี่เฮาตั้งเวลาไว้เฮาไปไสก็ได้ฮอดเวลาปึ๊บเฮาเบิ่งแม่นบ่
เออครับ
ครบปึ๊บเฮาก็กลับมา
ครับ
อันเฮาหดอยู่นี่ก็ประมาณวิทย์บ้าน
ครับ
เข้าบ้านเฮาก็กดรีโมทอยู่พุ่น
โอ้กดรีโมทดับเลยโอ้ทันสมัยเนาะครับเนาะ
มันรับได้500ไอ้500 เมตร
500 เมตรเขาเอิ้นว่า smart farmer เลยตัวนี้เนาะเป็น smart farmer ได้เลยเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ทันสมัยมีสปริงเกิลในการรดน้ำเฮาบ่ต้องมาคอยฉีดเนาะ
นี่คันเฮาใส่สปริงเกอร์นี่เอาใส่ว่าคันเฮาระบบรีโมทปึ๊บเฮาดับปึ๊บเฮาไปเปลี่ยนหัวเฮาบ่เปียกนะ
เฮาบ่ได้เสี่ยงเข้าไปเปียกกันนี่เนาะครับ
บางผู้ลางคนเขาเจ้าสิบ่ได้ใช้แม่นบ่ บาดเฮาสิอันนี้ เฮาก็มีแนวบังแหน่ คันฮ่มคันหยังก็กางเข้าไป เพราะมันบ่
ครับ ครับ งบประมาณสมัยตะกี้นี่ไร่หนึ่ง 60,000 เลยบ่ครับ
ประมาณ 60,000
บาดนี้เฮาเฮ็ดมาจักปีจั่งสิคุ้มทุนเฮาครับเนี่ย ที่ว่า 60,000 หรือปีเดียวก็คุ้มทุนได้เลยบ่
ราคาหอมกันคือราคาซุมื้อนี้มันก็คุ้ม
คุ้มเลย ปัจจุบันนี่ราคาหอมดีแม่นบ่ครับช่วงนี้
ก็พอไปได้นะ 12 บาท 13 บาท
12 13 บาทนี่หมายความว่าสดๆ จากสวนเลย
ถอนขึ้นเลย
ถอนขึ้นแล้วก็ขาย 12 13 เลย
ครับ
คันได้ส่ำนี้นี่ถือว่าราคาโอเคเลยแม่นบ่ครับ
โอเคครับ
ลงทุนหลายๆ แต่ว่าถ้าหอมราคาดี มันก็คุ้มค่าเฮาเนาะ
แม่น
อันนี้หอมนี่สิกู้ยามใดครับ ใกล้แล้วบ่ครับเนี่ย
นี่มันกำลังได้ครบ 2 เดือนมื้อนี้ครับ
2 เดือนบ่ จักเดือนแล้วครับอันกู้
ประมาณ 80 มื้อ
ประมาณ 80 มื้อโดยประมาณบ่ครับ
ครับ ประมาณ
เอ๊ะ บางสวนนี่ที่ผมเคยไปคุยกับเพิ่น เพิ่นบอกว่าประมาณ 70 มื้อ เพิ่นว่ามันก็ถอนได้อยู่บ่ครับ 70 มื้อ
70 มื้อนี่มันแล้วแต่ว่าช่วงมันขึ้นทีแรกนะ
ครับ
เวลามันพ่นเฟืองขึ้นมาคันมันพ่นขึ้นเลยน่ะ
ครับ
มันบ่รั้งบ่หยังนั่น
ครับ
ก็ 70 มื้อ
70 มื้อ
เออ เต็มที่ 70
แต่ว่าถ้ามันบ่ละ มันบ่ได้รั้งหยังนี่
หมายว่าคันมันรั้งอยู่ มันก็ประมาณ 75 ถึง 80 มื้อ
โอ้ ประมาณนั้นแหละเนาะ 75 ถึง 80 วันเนาะ
บาดนี้บางแปลงเนี่ยมันสิเป็น 100 มื้อก็มี
แม่นบ่โอ้
ครับ
มันแล้วแต่บางแปลง
ครับ บางแปลงนี่ โอ้ เอาหยังใส่ เอาปุ๋ยใส่เท่าใดก็บ่กินแม่นบ่
โอ้ ครับ
บาดมันได้กินบาดนี้
ครับ
ซัดขึ้นเลย
โอ้ มันได้กิน ซัดขึ้นเลย
ง่ายได้บาดนี้
โอ้ ครับ ครับ ครับ
มันอยู่นำ
ครับ ครับ อันคุณพ่อนี่มีอาชีพปลูกหอมแดงนี่มานานหรือยังครับเนี่ย
ก็ปลูกแต่จำความได้ก็คือว่า
พ่อแม่พาเฮ็ดมา
เออ พ่อแม่พาเฮ็ดมาแต่แรกก็เฮ็ดบ่หลายดอก
เออ ครับ
ผู้ละงานสองงาน
ครับ ครับ ครับ
หลังๆ นี่มาตกลูกตกเมียเฮา ได้ลูกได้เมียมาก็พา
เฮ็ดเอง อ๋อ ครับ นี่คุณพ่อพาผมมาเบิ่งแหน่นี่ว่า ผมสังเกตเบิ่งว่าต้นนี้ครับ คุณผู้ชมมาเบิ่งกันได้ครับนี่ว่าต้นนี้มันคือกอบักใหญ่แล้วก็หัวบักใหญ่แล้ว ต้นนี้มันน้อยๆ มันคือบ่ท่อกันครับ อันนี้ปลูกพร้อมกันบ่ ปลูกพร้อมกัน
มื้อเดียวกัน
คุณผู้ชมเบิ่งนี่ ต้นนี้หัวบักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
มันบ่
บาดนี้ต้นนี้ อันนี้น้อยๆ จังซี่นะ
อันนั้นต้นนั้นมันสิเป็นหอมแก้ม
โอ้ หอมแก้ม
ครับ หอมมันสิผสม
เป็นหยังคือเอิ้นหอมแก้มครับ
เอ้า แบบว่าบางเทื่อหัวมันน้อยมันหยังสิ
โอ้ หัวมันน้อย มันแกมมันปนมา
ครับ
ตัวนี้นี่บักใหญ่ตัวหนึ่ง อันนี้น้อยเนาะ โอ้ นี่ อันนี้คือหอม หอมนี่คือหอมสมบูรณ์แบบเลยแม่นบ่ครับ บ่มีโรคมีหยังแม่นบ่ครับตัวนี้
ครับ
ถ้าเป็นโรคมันสิเป็นจังไดครับหอมนี่
โรคนี่มันสิเป็นพวกใบหยิกใบหยัง มันสิเป็น
โอ้
วูบลงอะนะ อย่างที่มันบ่แม่นเป็นโรคเลย
โอ้ ครับ
ตัวนี้คือว่า
ครับ
หม่องมันหลุงแม่นบ่ มันมันบ่เสมอนะ
ครับ มันบ่เสมอกัน
แบบว่าแปลงหอมมันใหญ่แม่นบ่เฮาขาดเฮาหยังมันก็บ่เพียงกัน
โอ้ ครับ ครับ
บาดเวลาเฮาหดน้ำตัวนี้ มันลงหม่องเดียวเลยเด้
ลงน้ำลงหม่องนี้หม่องเดียว
มันบ่ไปไสเลยเด้
นี่สังเกตเบิ่งเนาะ นี่น้อยๆ นี่เนาะ
เออ
แต่ว่าหม่องงาม
ไงมันประสานกันอยู่นั่น
ครับ ครับ
เออ มันสิไปไสล่ะ มันก็ลงหั่นหมดซุเม็ด
ครับ ครับ น้ำก็เลยลงหั่นเบิดซุเม็ด
บาดคันเฮาหดเอานี่
ครับ
มันบ่ยืนดนปานหดสปริงเกอร์เด้
โอ้ ครับ ครับ ครับ
จากไปแน่กันนี่
โทษเด้อครับ แล้วปุ๋ยนี่เฮาใส่ปุ๋ยอิหยังแหน่ครับท่านพ่อ ใส่ปุ๋ยนี่
ปุ๋ยนี่มันก็แล้วแต่เฮาสิ
หอมแดงกับปุ๋ยใส่หอมแดงกับปุ๋ยใส่ข้าวนี่ชนิดเดียวกันบ่
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยบ่
แม่น
เอ้า แม่นบ่ครับ
แม่น
ผมนึกว่าจะแยกออกว่าข้าวกันหนึ่ง
บ่ ตัวเดียวกัน
บ่
เว้นแต่ว่าเฮาสิไปใส่ลงน้ำแม่นบ่ ตัวนี้ใส่ทั้งโคก
ใส่ทั้งโคก อ๋อ ครับ ครับ ครับ
มันก็ตัวเดียวกัน
เวลาหว่านปุ๋ย
กระต่ายก็ตัวเดียวกัน
เฮาเฮ็ดจั่งใดครับเวลาหว่านปุ๋ย
ครับ เฮาหว่านเอาเองแหล้ว มือหว่านสิบ่ได้ใส่
โอ้ บ่ได้ใส่แนวอันนั้นบ่ครับ บ่ คือว่าหว่านเองเลย จั่งซี้เลย โอ้ หว่านเอง ครับ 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 ครับ
เพราะว่ามาใส่โดรนบินเฮียงสิ ใส่เครื่องหว่านจั่งซี้ มันก็บ่ค่อยมีคนมาหว่าน
มันบ่ค่อยดีปานใดดอกเนาะ แม่นบ่ครับ
ก็ดีอยู่ เขาอันนี้ใส่พวกนั้นหว่านเนี่ย แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีคนมารับจ้าง
คือว่าบ่มีคนมารับจ้าง
ครับ
เอาง่ายๆว่ามันเป็นของทันสมัยอยู่เนาะ โดรนเนาะ โดรนมาฉีดยามาหว่านปุ๋ย
เออ แต่ว่าฉีดยานี่ใส่โดรนล่ะ ใส่พวกหัวเขาน่ะ
อันมีคนมารับจ้างฉีดอยู่คือกันบ่ครับโดรน
มีอยู่บ้านนี่
ของบ้านใดครับ
อยู่บ้านนี่ครับ
ของบ้านเฮานี่ก็มีแล้วบ่โดรนเพื่อการเกษตรเฮาจังซี่
มี มีครับ
โอ้ แน่นอน แน่นอน
ไร่ละ 150
ครับ
ครับ นี่ก็น้ำ 40 ลิตร
ครับ
นี่ 3 ไร่นี่
ครับ ประมาณ 40 ลิตรเนาะ อ๋อ เอาล่ะครับ นั่นแหละครับ คุณผู้ชมครับ ก็ได้เว้ากับคุณพ่อเพิ่นก็ได้ฮู้แล้วเนาะครับ ว่าเพิ่นมีความเป็นมาจั่งใดสำหรับสปริงเกอร์ที่ปล่อยน้ำของเพิ่นเนี่ย เอาล่ะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ขอบคุณนะครับคุณพ่อครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ